สวัสดีครับท่านผู้ชม เมืองไทยที่หนึ่งนะครับ ครั้งที่ 65 แล้วครับ ที่ได้มาเจอกันกับท่านผู้ชม ครั้งนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวยังอำเภอถ้ำพรรณรานะครับ ของจังหวัดนครศรีธรรมราช เราลงใต้กันบ้างนะครับอำเภอนี้จริงๆเพิ่งจะแยกเป็นกิ่งอำเภอเมื่อปี 2533 นะครับ คือเดิมนั้นขึ้นอยู่กับอำเภอฉวาง พอปี 2538 จึงยกฐานะเป็นอำเภอถ้ำพรรณราอย่างสมบูรณ์ ไปเที่ยวนคร เราก็ต้องลงใต้แหละครับ โดยใช้ถนนหมายเลข 41 หรือว่า AF2 ซึ่งมุ่งหน้าไปหาดใหญ่นั่นเองท่านผู้ชมท่านใดที่ไม่ค่อยได้ขับรถลงใต้นะครับ ผมเชิญชวนนะครับ เดี๋ยวนี้ทางดีมากท่านผู้ชม แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวมีตลอดเส้นทางเลยนะครับ ขับรถกันเพลินเลยแหละ ผมชอบเลยครับ ยิ่งเป็นช่วงผลไม้นะครับ พฤษภาถึงกรกฎานี้ท่านผู้ชม สวรรค์คนรักผลไม้เลย ผลไม้หลากชนิด กินกันไม่หวาดไม่ไหวเลยครับทางใต้ ถึงสุราษฎร์ธานีลงใต้มุ่งหน้าไปทางทุ่งสงนะครับ ผ่านอำเภอบ้านนาเดิมก็จะเข้าเขตของอำเภอถ้ำพรรณราแล้วนะครับ พอถึงแยกตลาดถ้ำนะครับ เขาจะเรียกว่าแยกตลาดถ้ำเลี้ยวซ้ายเลยครับ เข้าไปยังตัววัดถ้ำทองพรรณรา ซึ่งอยู่ห่างจากถนนไม่กี่กิโลเองครับ กิโล2กิโลอยู่แล้วเนี่ยครับ ภูเขาด้านหน้าที่เราเห็นนี่เลยครับ ทางแยกเข้าถ้ำจะอยู่ตรงช่วงโค้งพอดีนะครับ ทางขวามือท่านผู้ชมไปถึงช่วงโค้งหน้าวัดแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าไปในเขตวัดถ้ำทองพรรณราได้เลยครับ นี่เราเลี้ยวเข้ามาในเขตวัดแล้วนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นว่าทางซ้ายมือนี้จะเป็นเหมือนกับเป็นป่านะครับ ร่มรื่นมาก แล้วก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันกับสวนสาธารณะแหละครับ เพราะว่ามีคนมีรถยนต์มานั่งพักผ่อนมาเล่นหมากรุกกัน เพราะบรรยากาศมันร่มรื่นด้วยครับ จอดรถเลยครับ หาทำเลดีๆจอดรถเลย นี่ครับบรรยากาศของหน้าถ้ำนะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้มีต้นไม้สูงใหญ่ให้ร่มเงาร่มรื่นเลยครับท่านผู้ชมจะเห็นว่ามีถ้ำอยู่ใต้ภูเขาหินปูนเห็นไหมครับ ถ้ำนี้เป็นถ้ำตื้นๆนะครับ ไม่ลึก ด้านล่างมีพระพุทธไสยญาติหรือว่าชาวบ้านเรียกพระบรรทม มีประวัติว่า ตอนครั้งที่มีการสร้างพระบรมธาตุนครนะครับแม่ชีปิงแม่ชีปรางได้รวบรวมทรัพย์สินสิ่งของมีค่าและผู้คนจะเดินทางไปร่วมกันสร้าง พระบรมธาตุเมืองนคร แต่ครั้นเดินทางมาถึงอู่เรือซึ่งปัจจุบันนี้คือบ้านปากรานะครับ ก็ได้ข่าวว่าพระบรมธาตุนั้นสร้างเสร็จแล้วจึงได้หาสถานที่ที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็พบเจอถ้ำแห่งนี้จึงได้สร้างพระพุทธรูป เป็นพระพุทธไสยญาติไว้ นำทรัพย์สินเงินทองสิ่งของมีค่าบรรจุไว้ในพระพุทธไสยญาตินะครับ ต่อมาแม่ชีปิงแม่ชีปรางท่านก็ได้เสียชีวิต ญาติพี่น้อง ได้ทำการฌาปนกิจแล้วก็นำอัฐิของทั้งสองท่าน บรรจุใส่ฐานพระพุทธรูปไว้ภายในถ้ำ ชื่อพระปริงและพระปรางนะครับ ส่วนว่าเป็นองค์ไหนนี่ผมก็ไม่แน่ใจนะท่านผู้ชมนี่เข้ามาข้างในมันก็จะเป็นประมาณอย่างเงี้ยนะครับ ข้อมูลดังกล่าวมาจากเพจถ้ำพรรณรา ในทุกๆปีนะครับ ในขึ้น1ค่ำเดือน11จะมีพิธีสมโภชนะครับ พระบรรทมหรือพุทธไสยญาติแห่งนี้เรียกกันว่าเป็นประเพณีขึ้นถ้ำนะครับ เป็นประเพณีของคนในย่านนี้เลย สังเกตว่าขณะที่ผมกำลังเที่ยวชมถ้ำแห่งนี้ก็จะเห็นว่ามีคนนั้น มาเคารพสักการะกราบไหว้อยู่ตลอดนะครับ นี่เป็นบรรยากาศภายในถ้ำแล้วก็ด้านในเป็นยังไงก็ นำภาพมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นแล้ว ผมไม่แน่ใจว่าพระองค์ไหนนะครับ ชื่อพระปริงพระปราง ถ้ำไม่ลึกนะครับท่านผู้ชมถ้ำตื้นๆนะครับเนี่ยเห็นบรรยากาศ ภายในถ้ำพรรณราแห่งนี้ ทางเบื้องพระบาทของท่านก็จะมีพุทธรูปหลายองค์นะครับ แล้วก็มีหน้าต่างถ้ำทะลุลงมา ทำให้ถ้ำนี้ มีอากาศถ่ายเทนะครับ เย็นสบายแล้วก็ ไม่วังเวงไม่ลึกลับอะไรหรอกนะครับ เพราะว่ามันถ้ำตื้นๆแสงสว่างเข้าได้นะครับ นี่เป็นพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่นะครับท่านผู้ชมอย่างที่บอกว่าเขาก็จะมีงานประเพณีในวันขึ้น1ค่ำเดือน11เรียกว่าประเพณีขึ้นถ้ำ ซึ่ง คนใต้นะครับเขาจะมีความกตัญญูมากในวันประเพณีขึ้นถ้ำลูกหลานไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็จะกลับไปบ้านนะครับ ก็เหมือนงานบุญเดือน10นั่นแหละครับทางใต้นี้เขาจะให้ความสำคัญมาก ถือเป็นประเพณีที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ลูกหลานไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ก็จะต้องกลับมาไหว้พ่อไหว้แม่ปู่ย่าตายายอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ นี่หลังจากนั้นเราก็ออกมา หน้าถ้ำครับ คนที่มาไหว้พระก็แนะนำว่าด้านบนยังมีถ้ำอีกนะ ให้เดินขึ้นไปดู มีถ้ำฤาษีถ้ำแม่ชีเขาว่าอย่างนี้นะครับ ผมก็เดินขึ้นมา ไม่เคยมานะครับ แต่ว่าไม่น่าหลงหรอก ทางปูนก็มีออกชัดเจนขนาดนี้ เดินขึ้นมาหน่อยเดียวก็ถึงช่องหน้าต่างถ้ำที่มองลงไปยังถ้ำพระนอนได้นะครับ ทีนี้เราก็เดินต่อนะครับท่านผู้ชม ก็จะมาเจอกันกับทางแยกเข้ามายังถ้ำแห่งนี้ครับ เป็นลักษณะเป็นอุโมงค์อย่างนี้ครับ เป็นโถงถ้ำไม่สูงมากนัก แล้วก็ไม่กว้างมากนักนะครับ เดาว่าน่าจะเป็นถ้ำฤาษีนะครับท่านผู้ชม เพราะว่ามีรูปปั้นของพระฤาษีอยู่ด้วย เป็นถ้ำเล็กๆนะครับ นี่ฮะภายใน แต่ว่าเงียบสงบดีจังเลยตรงนี้ ถ้ำตื้นๆนะครับ ไม่ได้ลึกไม่ได้ใหญ่อะไรมาก อยู่ริมทางนะครับ หลังจากนั้นเราก็เดินเท้ากันต่อขึ้นไปตามทางเลยครับ เพราะว่าบันไดปูนแล้วก็มีราวเหล็กไว้ให้เราจับ ช่วงนี้ค่อนข้างขึ้นชันเลยนะท่านผู้ชม เนี่ยครับ โอ้เล่นเล่นเอาเหนื่อยเลยแหละ <laughs> ผมไปก็ค่อยๆเดินนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะชัน แล้วก็ไม่ได้เตรียมน้ำเนื้ออะไรไปด้วยเลย นั่นแหละครับ ก็เดินไปพักไปครับท่านผู้ชม ขึ้นไปจนกระทั่งถึงสุดของเส้นทางนะครับ ทางมันจะเดินทางราบไปนิดนึง หลังจากนั้นเนี่ย ทางจะหักตกลงไปในถ้ำครับท่านผู้ชม นี่ครับ ทางมันจะพาเราลงไปในถ้ำนะครับ นี่ฮะ เป็นหุบลึกลงไปเลย เดาว่าอันนี้น่าจะเป็นถ้ำแม่ชีนะครับ โอ้ลงไปลึกเหมือนกันนะเนี่ย ท่านผู้ชมดูก็แล้วกัน วันผมไปไม่มีคนเลยครับ แล้วผมไปคนเดียวด้วย เงียบกริบเลย สังเกตหน้าปากถ้ำจะมีหินย้อยลงมาค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนหินย้อยที่อยู่ทางหน้าถ้ำเนี่ยจะมีเขียวๆตะไคร่น้ำขึ้นนิดหนึ่ง นะครับ ซึ่งก็เป็นลักษณะของตะไคร่ที่มีความชื้นนะครับ พออยู่ใกล้แสงมันก็จะสังเคราะห์แสงได้ นี่ค่อยๆเดินลงไปนะครับ จะเห็นว่าหินย้อยทางหน้าถ้ำนี่เยอะเลย ด้านล่างนั้นเรามองเห็นแล้วครับ จะเป็นพื้นดินนะครับ แต่ว่าโอ้โหแสงน้อยมากท่านผู้ชมด้านล่างนะ ค่อยๆเดินลงไปนะครับ ดีตรงที่ว่าเขามีบันไดปูนมีราวเหล็กให้จับนี่แหละ นี่พอลงมาจนเกือบถึงพื้นล่างแล้วนะครับ แหงนไปดูทางเพดานถ้ำ จะเห็นว่าจะมีหินย้อยอย่างที่ผมบอก ยังเป็นสีขาวๆอยู่เหมือนกันนะท่านผู้ชม แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันยังเกิดอยู่ไหม เป็นสีเทาๆนะครับของหินปูน รูปก็สั่นไหวตามแรงกระแทกของเท้านะครับ บรรยากาศดู เงียบๆวังเวงดีเหมือนกันนะ นี่ทางที่เราเดินลงมา พื้นถ้ำ จะยังเป็นพื้นดินอยู่นะท่านผู้ชม ไม่เหมือนอย่างถ้ำฤาษีที่เรามาเมื่อครู่นี้นะครับฉะนั้นเขาจะปูกระเบื้องเลย นี่ครับเป็นสภาพ ของตัวถ้ำนางชีนะครับ เข้าใจว่าน่าจะใช่นะครับ เขาไม่มีป้ายบอก อันนี้ผมก็ฟังเท่าที่คนที่มาไหว้พระเขาบอกว่ามีถ้ำฤาษีกับถ้ำนางชี ถ้าถ้ำฤาษีไปแล้วก็อันนี้ก็ต้องเป็นถ้ำนางชีแหละครับ ไม่รู้ อาจจะจำผิดก็ได้นะท่านผู้ชมนะไม่แน่ใจนะ ภายในถ้ำแห่งนี้เป็นถ้ำตื้นๆนะครับท่านผู้ชมไม่ลึกมากนัก ภายในถ้ำเองจะมีหินงอกหินย้อยอยู่นะครับ พื้นเป็นพื้นดิน แล้วก็หินงอกหินย้อยนี่ ก็มีพอประมาณแต่ว่ามืดค่อนข้างจะมืดครับ เพราะว่าลงมาแล้วค่อนข้างจะมืด มีโถงต่อไปไหมผมพยายามส่องไฟดูก็ไม่เห็นนะครับ ก็เลย ออกมาจุดที่ดู ได้สวยที่สุดก็คือในส่วนของตัวปากถ้ำเนี่ยครับ ที่เห็นหินงอกย้อยแล้วก็ยังมีแสงให้เราได้ถ่ายรูปอะไรได้บ้างนะครับ ก็เลยเดินกลับนะครับ เดินขึ้นมานิดหนึ่งท่านผู้ชมเนี่ยฮะมันจะมอง เห็นได้ตัวด้านในถ้ำได้ดูดีกว่า ที่เราลงไปจากข้างล่างแล้วถ่ายขึ้นมา อย่างที่บอกว่าถ้ำมันจะเอียงลาดลงไปนะครับ เราก็เดินขึ้นมาในระยะที่มีมุมมองถ่ายรูปได้ หลังจากนั้นเราก็เดินกลับกันนะครับ ให้มันหันไปมองตัว ปากถ้ำในทุกจุดที่เราเดินขึ้นมานะครับ นี่ก็จะเห็นลักษณะอย่างนี้ครับถ้ำตื้นๆเห็นไหมฮะถ้ำไม่ลึก นี่หินย้อยส่วนหน้าถ้ำนะครับ ความสวยงามจริงก็อยู่ช่วงนี้ครับ ด้านหน้าถ้ำนี่แหละครับ หินย้อยลงมาจนจรดพื้นกลายเป็นเสาถ้ำเหมือนกัน นี่ครับ อันนี้สว่างสุดแล้ว เพราะถ้าเราลงไปข้างล่างนี่จะมืดเนี่ยฮะ บางส่วนจะมืดเลย พยายามหาจุดที่มันสว่างสว่างถ่ายออกมาแล้วเห็นรายละเอียดในถ้ำนะครับ หลังจากนั้นเราก็เดินขึ้นมาข้างบนแล้วก็เดินลงครับท่านผู้ชม เดินขึ้นมาจากปากถ้ำแล้วก็ เดินกลับไปตามทางนะครับ เพราะว่าตัวถ้ำเองก็ไม่ได้ลึกไม่ได้มีอะไรให้เราไปค้นหามากมายนะครับ พอลงไปถึงก็เห็นหมดทุกอย่างเลย เพียงแต่ว่าในถ้ำเองมันจะมืดๆหน่อยแค่นั้นเอง ความสวยงามอยู่ที่ผมบอกว่าอยู่ในส่วนของหน้าถ้ำนะครับ ที่มีหินงอกหินย้อยค่อนข้างจะเยอะ ส่วนใหญ่หนักไปทางหินย้อยลงมาจากทางเพดานนะครับ นี่หลังจากนั้นเราก็เดินกลับกันนะครับ กลับไปยังลานหน้าถ้ำที่มีพระพุทธรูปพระไสยญาติพระบรรทมอยู่ใต้ถ้ำนั่นแหละครับ ท่านผู้ชมรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการออกไป ถ่ายทำคลิปนำมาเสนอท่าน หรือจะกรุณาถ้าจะให้ดีนะครับ ช่วยคอมเมนต์อยู่ใต้ล่างด้วยก็ดีนะครับ อันนี้ด้านหลังถ้ำฤาษีนะครับ นี่เป็นจะเห็นว่ามี บันไดทางแยกเข้าไปถ้ำฤาษีนะครับ ตอนนี้เราขึ้นมาเราก็แยกไปตามบันไดเนี่ยครับ อันนี้เป็นทางเข้าไปในถ้ำฤาษี ท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะยังไม่เคยลงมาเที่ยวทางนครศรีธรรมราชนะครับ ผมเชิญชวนเลยครับ โดยเฉพาะในช่วงที่หน้าผลไม้ออกนี่โอ้โห ทางใต้นี้นะครับอย่างกับสวรรค์เลยครับ แล้วก็คนชอบผลไม้ชอบอาหารการกินนี่ลงมาทางใต้นี่ไม่มีผิดหวังครับ แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะน่าสนใจนะครับ ด้วยความที่ว่านักท่องเที่ยวไม่ค่อยได้ลงมาเท่าไหร่นักท่องเที่ยวต่างชาติมาก็ไปแต่ทะเลครับ ทั้งๆที่แหล่งท่องเที่ยวนั้นสดใหม่มากนะครับ ผู้คนอัธยาศัยดีอาหารการกินบริบูรณ์ที่พักระหว่างทางก็ไม่แพงนะครับ ภูเขาถ้ำโอ้โหล้วนแล้วแต่น่าสนใจ ผมเชิญชวนเลยนะครับ โดยเฉพาะถนนหนทางดีนี่สวรรค์ของการขับรถเที่ยวเลยแหละครับ มาคอยติดตามกันว่าครั้งต่อไปเมืองไทยที่หนึ่งจะนำพาเรื่องราวของที่ใด ในภูมิภาคไหนของบ้านเรานะครับ มานำเสนอมาบอกกล่าวให้ท่านผู้ชมได้รับรู้รับทราบกัน เพื่อจะได้ร่วมกันภาคภูมิใจในบ้านเมืองของเราไปด้วยกันนะครับ นี่เราลงมาถึงลานหน้าถ้ำแล้วครับ ไว้พบกันในครั้งต่อไป ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสำหรับครั้งนี้ สวัสดีนะครับ